สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่ม6ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายณัฐชาติ จักรเขียว เลขที่ 9 ม.2/3 ครับ
ผมชื่อเด็กชายภูริศ รอดวินิจ มาจากกลุ่มที่6ม.2/3เลขที่28
เด็กหญิงยุรพัฒน์ สุทธิ ม2/3เลขที่33ค่ะ
เด็กหญิงฉัตรปวี ศรีวิชัย เลขที่ 5 ม2/3ค่ะ
เด็กหญิงปุริมปัดแก้วใหม่ม2/3เลขที่20ค่ะ
เด็กชายณกร ปัญยศ เลขที่ 11 ม2/3ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเราวันนี้นะคะจะมานำเสนอโมเดลแบบจำลองเซ็นเซอร์น้ำท่วมอุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ค่ะ 1. ลำโพงหรือตัวส่งสัญญาณเสียง 2. แหล่งจ่ายไฟเช่นถ่าน 3. รางไฟ 4. ไม้หนีบผ้าใช้ยึดเครื่องเข้ากับจุดที่ติดตั้งค่ะขออภัย 5. รางไฟพลาสติกและแผ่นไม้ 6. สายไฟ 7. ลูกปิงปอง
อยู่ตรงนี้นะคะ
นี่จะเป็นลูกปิงปองนะคะ
นี่เป็นตัวอย่างนะคะ
เป็นแค่ตัวสมมุตินะคะ
ทำ
ใช่ค่ะ
ลูกปิงปองนะคะทำหน้าที่เป็นลูกลอย
สมมุติว่ามันเป็น
8 แกนไม้ต่อกับลูกปิงปอง อยู่ตรงไหนคะแกนไม้
ตรงนี้ค่ะ
9 ปลอกปากกาหรือวัสดุเหลือใช้ นำมาแตะรูเพื่อใช้เป็น ที่ประคองแกนลูกลอย พอประกอบเสร็จแล้วกลุ่มพวกเราจะเอาไปติดใช้บริเวณริมแม่น้ำหรือสะพานบริเวณตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรง เขาเรียกว่าอะไรคะ ฐานสะพานค่ะ
ค่ะ พอน้ำขึ้นสัญญาณแจ้งเตือนจะดังค่ะ
ค่ะ ส่วนหลักการทำงานของเซ็นเซอร์มีดังนี้นะคะ 1 กลไกลูกลอยใช้ปิงปองต่อกับแกนไม้ เมื่อน้ำสูงขึ้นน้ำจะดันลูกปิงปองให้ลอยขึ้นตามระดับน้ำค่ะ
แบบนี้ค่ะถ้าสมมติอันนี้อยู่ใต้สะพานนะคะลูกปิงปองจะลอยตามน้ำค่ะถ้าเวลาน้ำท่วม
ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะ 2นะคะตัวนำไฟฟ้าที่ปลายด้านบนของแกนลูกลอยและที่ตัวเครื่องโครงเครื่องค่ะขออภัยจะมีการติดตั้งตัวนำไฟฟ้าเป็นจุดสัมผัสค่ะ3การทำงานของวงจรไฟฟ้า ในสภาวะปกติวงจรการทำงานจะปกติไม่มีเสียงดังค่ะ4การแจ้งเตือน เมื่อจุดสัมผัสแตะกันวงจรการทำงานจากถ่าน จะ ไหลครบวงจรไปยังลำโพงเพื่อทำให้เกิดเสียงแจ้งเตือนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะคะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนที่กลุ่มพวกเราทำสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เพื่อสามารถแจ้งเตือนให้ประชาชนรู้ได้ เช่นนำเซ็นเซอร์ไปต่อกับสัญญาณแจ้งเตือนภัยในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ สามารถทำให้เราได้รู้ล่วงหน้าได้ด้วยค่ะ ค่ะ
กลุ่มพวกเรา
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ